มาแล้วครับขบวน 416 ตอนนี้ออกอุดรมาแล้วนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดยูนิทาวน์ใกล้ตลาดหนองบัวครับผม เรามาเราชมขบวนผ่านไปด้วยกันครับผม ตอนนี้ผมอยู่แถวๆตลาดหนองบัวนะครับหนาวอยู่ประมาณ 14 องศา ที่ไหนหนาว มากกว่านี้อีกไหมฮะคอมเมนต์ได้นะคะ อยากทราบนะฮะ <laughs> ตอนนี้คานก็กำลังลงนะฮะ ขนาดผมพูดผมก็ยังสั่นเลยครับเนี่ยหนาวมากครับผม เราไปรอชมขบวนกันได้เลยครับ ตอนนี้ขบวนก็มาแล้วนะครับผม 416 ครับ แสงจ้ามาเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดู หมายเลขกันนะฮะ นำโดยกสข 1048 19 1033ปิดท้ายด้วยพชค31ครับ ไปแล้วครับขบวน 416เราไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอบคุณนะครับ